เดี๋ยวผมจะทำนายดวงเนาะ ว่าอย่างไงแต่อย่าลืมนะว่าภัยพิบัติจะรุนแรงขึ้นในปีที่ สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด สองปีนี้ครบละแล้วก็ เรื่องของสงครามระหว่างประเทศอ่ะมันจะเกิดขึ้นในแถบภูมิภาคเอเชียของเราเอเชียแปซิฟิก แล้วมันจะเกิดขึ้นหลายด้าน นะครับเช่นเวียดนาม จีนไต้หวัน Korea South Korea เนาะเกาหลีใต้เนาะ ญี่ปุ่นแล้วก็ฟิลิปปินส์ซึ่งจะเรียงหน้ากระดาน มีความ กระทบกระทั่งถึงขั้นสงคราม แล้วเมื่อไหร่เจอสงครามนี้ในแถบภูมิภาคนี้จะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สาม แล้วครั้งที่ผ่านมาผมได้ทำนายไว้แล้วว่า มีคนพูดบอก อิสราเอล หยุดยิงแล้วก็ทำเลิกเลิกและทำสันติภาพกับปาเลสไตน์ ไม่ห้าวันที่แล้วก็เพิ่งถล่มกัน คือมันเลิกหมดแล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะผมหลับตาเห็น ไม่ได้หมายถึงว่าผมไม่อยากเห็นสันติภาพนะ เราจะต้องอยู่บนโลกแห่งความจริงแล้วเราต้องอยู่ให้เป็น เพราะคนที่ก่อสงครามไม่ใช่ประชาชนไม่ใช่พวกเรา ไม่ใช่ชาวไร่ชาวนาชาวสวนไม่ใช่เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำ ไม่ใช่ คนที่มีอำนาจ คนที่เสียผลประโยชน์และคนที่ได้ผลประโยชน์ ฉะนั้นผมแค่มาเตือนภัย เดี๋ยวผมจะหลับตาดูช่วงนี้จะเกิดภัยพิบัติอะไรบ้างนะครับทั้งหมดเป็นการพยากรณ์ผมเป็นหมอดูพลังจิตนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังการชม ทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลล้วนๆ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมหมดก็ได้ แค่ถ้าแม่นก็ติดตามถ้าไม่แม่นก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะครับไปใช้ชีวิตเป็นปกติได้เดี๋ยวผมหลับตาดูให้เนาะ เพราะว่าผมพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าสองเดือนนี้คือตั้งแต่เดือนตุลาผมพูดก่อน ว่าเหลือเดือนพฤศจิกาธันวาคือสามเดือนสุดท้ายระมัดระวังเรื่องของภัยพิบัติโดยเฉพาะภาคใต้แล้วก็ภาคกลางที่ผ่านมา แต่มันจะมีอีกเดี๋ยวผมจะหลับตาดูเนาะ นี่เป็นการดูดวงแบบสดๆเลยเนาะ ระมัดระวังแล้วกันเรื่องของข้อพิพาท แล้วก็จะเกิดขึ้น ตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรา ข้อพิพาทระวังเสียงระเบิดอะไรเงี้ยต้องระวัง ฉะนั้นเนี่ย การที่มีข้อพิพาทต่างๆต้องระมัดระวัง เราจะได้ยินข่าวเกี่ยวข้อพิพาทเกี่ยวด้านชายแดน อ่าเกี่ยวส่วนใหญ่เกี่ยวเรื่องของความมั่นคง ฉะนั้นถ้าเราอยากจะอยู่รอดปลอดภัยก็อย่าไปอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยง หรือพื้นที่ที่ ละเอียดอ่อน ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมีความสุขก็ไปเที่ยวอย่างอื่นแทน ไปเดินห้าง ไปสวนสนุก ไปสวนสัตว์ ไปซื้อของอร่อยๆแต่อย่าไปที่ที่มันเป็นข้อพิพาทสุ่มเสี่ยง หรือว่าเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าพื้นที่ที่อ่อนไหว ผมเตือนไว้เฉยๆ โดยเฉพาะช่วงเวลากลางดึกช่วงเช้าต้องระวังนะครับ ก็เป็นคำทำนายนะครับ ถ้าเรารู้ทุกอย่างที่ผมแนะนำเป็นการเตรียมตัว เตรียมตัวให้พร้อม แล้วอยู่ให้เป็น แค่ ถ้าเรารู้ว่าเหมือนคนมันจะทะเลาะกันน่ะ เนี่ยผมจะบอก ถ้าคนมันจะทะเลาะกันแล้วเราไปเดินผ่านที่เขากำลังทะเลาะวิวาท เราสมควรไหม ไม่สมควร ถ้าเราเป็นคนที่เป็นพลเมืองดีก็โทรแจ้งตำรวจ นั่นวิธีการไม่ใช่เข้าไปร่วมสังฆกรรม หรือว่าเดินผ่านที่เขากำลังทะเลาะวิวาท หรือกำลังมีอาวุธใช้กัน แต่ถ้าเตรียมตัวพร้อมแบบผม ที่ผมบอกไง ไปเดินห้าง ไปเที่ยวสวนสนุก ไปเที่ยวสวนสัตว์ พาลูกๆไปเที่ยว ไปกินอร่อยในร้านอาหาร ไปทำอะไรที่เรามีความสุขกับครอบครัวของเรา นะครับ ถ้าเชื่อผมการเตรียมตัวพร้อมก็จะได้กินอร่อยๆอย่างนี้ แต่วันนี้คนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นเขาอยู่ในตกที่นั่งลำบาก โดยเฉพาะคนที่อยู่หาดใหญ่หรือภาคใต้ คนภาคใต้ทั้งหมดตอนนี้ก็มีผลกระทบเหมือนคนเชียงใหม่ คนภาคเหนือแหละ คนภาคกลาง เพราะทุกวันนี้ที่ภาคกลาง ชัยนาท อุทัยธานี สิงห์บุรี ทุกที่ สมุทรปราการ นนทบุรี ทุกที่แม้กระทั่งที่ เอ่อ เอ่อ กรุง เอ่อ เอ่อ กรุง เขาเรียกอะไรนะ พระนครศรีอยุธยา หลายที่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมอยู่ บางที่นี่สามเดือนกว่าแล้ว บางที่นี่สี่เดือน ฉะนั้นเนี่ย เช่นเดียวกัน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน เชียงราย เจอมาหมดแล้ว แต่เราจะต้องอยู่ให้เป็น มีคนถามว่าข้าวโอ๊ตกินกับอะไร กินกับน้ำเปล่า กินกับน้ำเปล่า กินกับน้ำร้อน แต่ไม่ต้องน้ำร้อน เพราะว่าไฟดับแล้วมันไม่มีละกิน นี่นะ ต้องเป็นรุ่น instant นะ มันมีหลายรุ่นนะครับ เอารุ่นนี้นะ รุ่นนี้ไม่ต้องโดนความร้อนไง แค่ใส่น้ำก็กินได้เลย มันมีหลายยี่ห้อนะแต่ยี่ห้อนี้มันถูกไง นะครับไม่ไม่ต้องซื้อของแพงแต่ของที่มีคุณภาพ คุณผู้ชมก็เลือกตามศักยภาพกระเป๋าตัวเอง <coughs> แต่ไงก็ถูกกว่าพวกอาหารการกิน อ่ะเดี๋ยวผมจะส่งพลัง สุดท้ายแล้วผมจะส่งพลังให้สำหรับคนที่อยู่ในภัยพิบัติน้ำท่วม นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมทำนายไปแล้วนะว่าสามเดือนพฤศจิกาธันวามกราต้องระมัดระวังเรื่องของเขตชายแดน เรื่องของระเบิดเรื่องอะไรต้องระวังผมแค่ว่ามันมีข้อพิพาทอยู่ แค่ให้ระมัดระวัง ก็เตรียมตัวไว้ก็ไม่ใช่ปัญหาเราไม่ได้ไปไปรบกับใครหรือไปมีเรื่องกับใคร ฉะนั้นคุณผู้ชมก็ใช้ชีวิตปกตินะเรื่องบางเรื่องที่ผมทำนาย เหมือนกับการทำนายน้ำท่วมอะไรก็แล้วแต่ น้ำก็ต้องใช้ แต่อยู่ให้เป็น เดี๋ยวผมจะส่งพลังให้นะครับ สำหรับคนที่อยู่หาดใหญ่นะวันนี้แล้วก็ภาคใต้ทั้งหมดนะครับที่กำลังประสบภัยพิบัติ น้ำท่วมนะครับ นับหนึ่งถึงห้าเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เรียบร้อยครับ รอดปลอดภัยทุกคนเพราะว่าส่งพลังด้วยพลังจิต ผมมีสมาธิมาห้าสิบสามปีปัจจุบันนี้ผมอายุห้าสิบหกปีนะครับ นั่งสมาธิมาตั้งแต่สามขวบ แล้วอย่าลืมนะครับคำทำนายผมเป็นการพยากรณ์ผมเป็นหมอดูพลังจิต โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ เพื่อให้เราอยู่อย่างมีความสุขถ้าคนเรามีสติ มีวิจารณญาณ เราก็จะไม่ ไม่กลัว จิตมันจะมีความเข้มแข็ง โชคดีนะครับ ฮักบายฮักบายฮักง่าวฮักบายฮักบายฮักง่าวอึบอึบเอเอจุ๊บจุ๊บอึบอึบเอเอจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ